ธีราทรเปิดยัดมาจังหวะนี้ชนาธิปตวัดขึ้นหน้าไปลูกนี้มันล้นไปหน่อยครับจะให้กับทางสุพนัท ไทยมงได้เอาครับชนาธิปเอาบอลลงได้ชนาธิปติดเครื่องชนาธิปมาลูกนี้เจอกับลีเคอร์ลีเคอร์ยังไม่ปล่อยชนาธิปวนกลับมาได้สลัดหลุดมาแล้วชนาธิปดึงจังหวะไว้ไหลมาสารัต ออกไปที่ธีราทรเข้าซ้ายธีราทรจิ้มเข้ามาแล้วก็สุพนัทยิงแม่มันเบาแล้วก็ตรงตัวโบกมือครับไม่มีอะไร ไทยมาชนาธิปติดเครื่องชนาธิปมาออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาครับบดินทร์ผาลาบดินทร์จี้เข้ามาบดินทร์บดินทร์สับขาหลอกบดินทร์เข้ากลางบดินทร์ยิงลูกนี้เปิดโด่งมาปฏิวัติชกออกมาได้ชนาธิปชนาธิปให้บอลมาสวยแต่จังหวะนี้สุภโชคจับยาวเอ้าลูกนี้ปั๊มมาได้เอาครับสุภโชคมองมามีชนาธิปนะครับวิ่งเติมมาลูกนี้ไหลมาชนาธิปต่อไปและจังหวะนี้ยิงโอ้โหสุพนัทไปติดเซฟ ยังได้อยู่ครับทีมชาติไทย สุพนัทไหลมาสุภโชค สุภโชคให้สารัตยิงด้วยซ้ายโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทยนาทีที่ยี่สิบสามสารัตอยู่เย็นหาวที่กระชากมาใช้ความเร็วโอ้โหความเร็วแกนี่เหลือล้นจริง ชนาธิปโอ้โหลูกนี้ เหลืองไหมเนี่ย จังหวะของทางเจียงเหลิงเอ่อเจียงเฉิงหลงนะครับธีราทร ยังไงครับออกไปที่บดินทร์ก่อน ให้บดินทร์เปิดไหม บดินทร์คืนกลับมาชนาธิป ชนาธิป ยังไงเข้าช่องมาได้สวยธีราทรเบิร์นซ้ายมาสุภโชคโอ้โหจับบอลแล้วสารัตสารัตยกมาจังหวะนี้มงโดยบดินทร์ลูกนี้เอาครับชนาธิปเก็บได้ยิงลูกนี้โอ้โห บอลมันไต่เท้าไปหน่อยครับลูกนี้ก็เลยช้อนใต้ลูก ออกบอลเร็วครับปฏิวัติแม่นเลยเอาครับชนาธิปเอาลงได้ชนาธิปมาเองชนาธิปจี้มาชนาธิปลูกนี้ล่ากมาตัดเข้ามาตรงกลางแล้วโดนทำฟาวล์ โอ้โหกว่าจะเป่าจังหวะนี้เจียงเหลิงเจียง ชนาธิปโดนดักเอาไว้ได้จังหวะนี้ลีเคอร์เจอชนาธิปเอาบอลมาสวยชนาธิปลูกนี้โดนทำฟาวล์อีก ผู้ตัดสินเป่านะครับ เอาครับ ชนาธิปอีกทีหนึ่ง ยังไม่เปิดชนาธิป หลอกล่ออยู่แล้วหยอดเข้าไปลูกนี้มงโอ้โห น่าได้ประตูครับจังหวะนี้